ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน รู้สึกว่าไม่ได้ vlog นานมาก แล้วข้างนอกก็คือเสียงดังด้วยวันนี้มีบุญผะเหวด แล้วฉันก็อยากดูการ์ตูน แต่ฉันก็ยังอยาก vlog เพราะว่ามันไม่ได้ vlog เลย2 อาทิตย์ ได้ประมาณ2 อาทิตย์ ไม่ได้ vlog เลย แต่ฉันก็อยากดูการ์ตูน แล้วก็มีการบ้าน ซึ่งแต่ฉันก็อยากดูการ์ตูนไปด้วย อยากทำการบ้านแล้วก็ดูการ์ตูนไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าภาพตัดหรืออะไรสักอย่างก็ต้องขออภัยนะที่นี้ วันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้ไปโรงเรียน ซึ่งการบ้านเราก็ท่วมหัวจริงๆแล้วครูก็ ไม่ได้สั่งงานแล้วแหละก็แต่ว่างานดองเยอะมากทุกคน แบบเราเป็นคนขี้เกียจใครนิสัยแบบ ชอบทำแบบตอนใกล้ๆสอบแบบเยอะไหมคือแบบเป็นคนที่ไม่ชอบทำงานในห้องบางทีก็ทำนะ แต่ว่า พอทำไม่เสร็จหมดคาบปุ๊บก็คือ ฟิลไม่ทำเลย แล้วก็เอาไปอีกทีก็ ตอนใกล้สอบ นี่ ตอนนี้เป็นเวลา6ดูสิ เห็นไหม แกเห็นไหม ใช่ มัน4 โมงเย็นแล้ว แต่ การบ้านฉันก็ยังเยอะ เพราะว่า ฉันแอบไปเล่น TikTok มา แล้วฉันก็ แอบไป ดูการ์ตูนต่อนิดนึง แล้วเราก็ไปตัดคลิปด้วย ตอนนี้กำลังทำหนังสั้นอยู่ ตัดคลิปหนังสั้นด้วย ก็เลยไม่ได้ทำจ้า ซึ่งตอนนี้พูดเยอะแล้ว ไปทำงาน
โอ้ย ต่างคนต่างตบลง
เกือบมาถึงสวย
เอาเต้นดีๆจะตายกันน่ะ
โอ้จับเลยว่ะ โอ้จับเลย
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้า ซึ่งตอนนี้ก็คือสายแล้ว แต่ว่าดิฉันก็ยังไม่ถึงโรงเรียน ผมก็ยังไม่ได้มัด ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น แล้วอุปกรณ์วันเนี้ยที่เราจะเอาไปอะเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆ ที่แบบ อันนี้เป็นกระเป๋าขาตั้งกล้อง แล้วก็เป็นพวก prop ต่างๆที่เราจะเอาไปถ่ายหนังวันนี้ แล้วก็มีแบบ กระเป๋านักเรียนแยกอีก แล้วคือ ขับมอไซค์ไปคนเดียว จะไหวไหม รอดแล้วมั้ง ใช่ไหม มีคนไม่สนใจเราเลย ทุกคนใน channel จงยืนยันไว้นะคะ ว่าตากล้องเราไม่ทำงานนะ ดูนะ ตากล้องเราไม่ทำงานนะ ทุกคนใน channel จงดูไว้นะ
อ่านนิยายอยู่เนาะอ่านนิยายอยู่ ขอโทษนะทุกคน
ตากล้อง ตากล้อง
คุยงานอยู่คุยงาน
แหละ
เอานี่ไง
มึงแชทห้องเมื่อกี้มึงไปคุยอะไรกูไม่ได้คุย ถอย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 
ทำอยู่ บอสก็ก้มแต่โทรศัพท์นะทุกคน
บทจะทำงานมึงก็ทำแบบไม่บอกชาวบ้านเขาอะ
ใช่
ได้เหรอ
ใช่ ทุกคนเมื่อกี้เราโดนบอสบ่นนะทุกคนเรา
ไม่ต้องมาพูดหรอกตากล้อง channel ไม่ทำงาน
บอส บอสบอกว่า บอสบอกว่าเป็นตากล้องภาษาอะไรไม่รู้จักทำงานนะครับผมก็โดนบ่นไปหนึ่งแมตช์ ความรอเพื่อนนะเนาะเดินไปก่อนเพื่อนก็ได้ อุ้ย รถชนกูอีกทีนี้
อย่าทายเบื้องหลังเด้อ
ถ่ายแล้วค่ะ
เปรี้ยวเห็นเปรี้ยวมันขึ้นหัวดิ
นี่คือเบื้องหลังค่ะทุกคน แล้วก็
มีจะก็เด็ดใบใหญ่ก็มัว
น่ารัก
เออลืมไป
แกพับครึ่งดีกว่าไหม
ต้องความคืน
อันนี้คือเบื้องหลังของหนังสั้นที่เรากำลังจะถ่าย ซึ่ง เรายืมกล้องเพื่อนถ่ายจ้า นี่คือเจ้าของมือถือ
โอ้ย
ใช่ นางลำหนึ่ง <laughs> นางลำสองเอาไหม นางลำสอง นางลำสามทางไหนนี่
นางรำมีหอนหาง
สี่
เขาเป็นช่วง
จะเป็นหนึ่งในฉากของหนังสั้นของพวกเราเขาดูเต็มๆหน่อย สวย
เขาอยากถ่ายรูปอ่ะฉันบอกแม่ฉันงามบอกเอา
อูปากซีดมากเดี๋ยวมันเติมปาก ใช่ปะ น้องให้ถ่ายหนังก่อนได้ไหมครับ ให้ถ่ายก่อนไปค่อยเอาบัตร สวัสดีวันเสาร์ โอ้ยง่วง ตอนนี้จริงๆแล้ว10 โมงกว่าแล้วนะ แต่ว่า เรายังไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อะไรเลย เราก็มาแอบเล่นอยู่เตียงแม่ แต่ตวงก็อาบน้ำแล้วนะ แต่ว่า กำลังคิดอยู่ว่าเราจะอาบอีกรอบ แล้วค่อย จัดการกับสภาพตัวเองตอนนี้ หรือเราจะไปล้างหน้าแล้วก็แต่งหน้าเลย ทุกคนเราจะบอกว่านี่เป็นการทำบัวลอยครั้งแรกที่ทำเองทุกขั้นตอน เพราะฉะนั้นออกมาไม่รู้จะกินได้หรือไม่ได้นะแบบ แล้วแบบว่าก็คือแบบ เราบอกแม่ว่าแม่สอนหน่อย แล้วแม่ก็บอกว่าอยากกินก็ทำเอง หาทางเอง แล้วเราก็ต้องทำเองทุกขั้นตอน ซึ่งตอนนี้เราปั้นแป้งเสร็จแล้ว เราว่าเดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเราจะทำต่อ